ที่ไปครับ นี่ครับ
นี่ครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมตลอนถ่ายคลิป YouTube นะฮะวันนี้เรามาอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวปากหม้อหน้าวัดเนินนะฮะพิกัดที่จังหวัดชลบุรีนะครับทุกคนร้านนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งร้านเด็ดเจ้าดังที่จังหวัดชลบุรีเลยนะฮะ นี่นะครับลูกค้ามารอตั้งแต่ร้านยังไม่เปิดเลยนะครับร้านนี้เดี๋ยวตามผมเข้าไปดูด้านในเลยนะครับทุกคนไปว่าจะเป็นยังไงนะฮะตามผมมาครับ นี่ครับป้ายหน้าร้านนะครับ อรสาก๋วยเตี๋ยวปากหม้อนะฮะ พิกัดที่หน้าวัดเนินจังหวัดชลบุรีนะครับนี่สวัสดีครับพี่ตอนนี้ผมก็อยู่กับเจ้าของร้านแล้วนะครับพี่ชื่ออะไรครับพี่
ชื่อเบนซ์ครับ
พี่เบนซ์นะฮะก็พิกัดที่นี่ตรงไหนนะครับพี่
ครับผม เส้นสุขุมวิทก่อนสี่แยกบ้านสวนถ้ามาจากบางแสนถ้ามาจากกรุงเทพก็เหมือนกัน
ครับ
ก็พิกัดหน้าวัดเนินสุทธาวาสครับ
ครับผมขายตั้งแต่กี่โมงครับพี่
ร้าน เปิดร้านตั้งแต่3 โมง ถึง 2 ทุ่มครึ่งครับ
ครับผม
จนกว่าของจะหมด ครับผม
ครับนี่เลยนะครับทุกคนดู น้ำซุปหม้อใหญ่เลยนะฮะ อันนี้เป็นน้ำซุปอะไรครับพี่
น้ำซุปกระดูกหมูครับ
เป็นน้ำซุปกระดูกหมูนะฮะ
ครับผม
ครับผม
มีกระดูกมีขาไก่อย่างเงี้ยครับ
นี่ครับ นี่นะครับ น้ำซุปกระดูกหมู โอ้โหนะฮะดู
นี่กระดูก
หม้อใหญ่มากครับ
มี2หม้อเลยนู้นก็มี
ครับมีสองหม้อเลยนะฮะอันนี้เป็นหม้อสำรองใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
แต่ว่าหม้อใหญ่มากดูหม้อนี้ นี่นะฮะดูเฉพาะน้ำซุปก็หม้อใหญ่แล้วนะครับ
มีกระดูกเหมือนกัน นี่ก็
ครับผม
ครับ
ก็คือใช้วันละสองหม้อนี้เลยใช่ไหมครับพี่หมดแล้วหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ2 หม้อหมดแล้วหมดเลย
โอ้โห
ไม่ต้องเติมเลย
ครับ
คือสั่งน้ำซุปมาก็
อันนี้คือลูกค้าก็มานั่งทานที่โต๊ะได้เลยใช่ไหมครับ
ครับผม
แล้วก็สั่งกลับบ้านได้นะฮะ
ใช่ครับ
อันนี้คือเราจะมีกี่เตาครับพี่ที่ทำแบบเนี้ย
มี3เตาครับ
มี3เตาเลยนะครับ
มีทั้งหมด6ไส้
6ไส้นะฮะมีไส้อะไรบ้างครับพี่
มีหน่อไม้อันนี้หน่อไม้ถั่วงอก
ครับ
แล้วก็กุยช่ายวุ้นเส้น ถั่วหวานไส้หวานไส้สาคูแล้วก็ข้าวโพดครับ
ครับ ข้าวโพดนะฮะแล้วก็จะมี
ครับผม
พวกเครื่องปรุงนะฮะ
อันนี้เครื่องปรุงอันนี้เราปรุงกันเองเลยครับผักกระเทียม
ครับปรุงกันเองได้เลยนะครับ นี่นะฮะ
นั่งเลยครับ
โอ้โหลูกค้ามารอตั้งแต่ร้านยังไม่เปิดเลยนะครับทุกคน
ใช่ครับ
นี่นะฮะมี 3โต๊ะด้วยกันนะครับ
อันนี้เปิดวันนี้เปิดช้าหน่อย
ราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับพี่
น้ำใส50 บาทพิเศษ60 ต้มยำธรรมดา60พิเศษ70มีเย็นตาโฟ
ครับ
ธรรมดา50 55 พิเศษ 65
ครับผมนี่นะฮะ ก็จะมีป้าย
มี ใช่ครับมีป้ายบอกครับ
ราคาบอกอย่างชัดเจนเลยนะครับ
ครับผม
นี่นะฮะ
ระดับปากกาติ๊กได้เลยนะครับแถวละชามเลย
ลูกค้ามาถึงก็
ใช่ครับมีบิลน้ำซุป
มีบิลนะฮะให้ลูกค้าติ๊กได้เลยนะครับ
ครับผมเดี๋ยวไส้ก็มาสั่งกับน้องคนทำ
นี่ฮะ มี น้ำใส
มีน้ำใส
ต้มยำเย็นตาโฟนะครับ
ครับ
นี่ ถ้า 50 บาทนี้ได้กี่ไส้ครับพี่
น้ำซุป ได้เหมือนกันเลยครับ6 ไส้
ได้เหมือนกันเลย 6ไส้เลยนะครับ
ก็คือจะมาพิเศษคือน้ำซุป
อ๋อจะพิเศษคือน้ำซุปนะฮะ
ถ้าไม่อิ่มก็เพิ่มตัวได้2ตัว2ตัว5 4ตัว10 บาท
ครับผม
ชามหนึ่งจะได้6ตัวอยู่แล้วครับ น้ำดื่มครับ โค้กน้ำเปล่าเก๊กฮวยไม่เอานะครับ โทษนะครับ
อันนี้เขาจะทำตามออเดอร์นะครับทุกคน อะไรครับ นะครับ ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อนะฮะ หน้าวัดเนินเจ้าเด็ดเจ้าดังนะที่จังหวัดชลบุรีนะครับ ขายตั้งแต่บ่าย 3เป็นต้นไปเลยนะฮะ
ระวังนั่งเลยค่ะ
ตัวว่างนั่งเลยครับนั่งได้เลยด้านนี้เลยครับ
ถ้าเป็นตัวนี้ก็จะเป็น
เป็นแป้ง
แป้ง
ครับผมเพื่อจะเป็น
สูตรเฉพาะทางร้านเลยไหมครับพี่
ใช่ครับ
ครับผม นี่นะฮะทำไปเรื่อยๆนะลูกค้านี่คือเข้าตลอดเลยนะครับ
ครับผม มีต้มยำของไข่
ถ้าแบบนี้คือลูกค้าสั่งกลับบ้านใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้โหน้ำซุปนะหม้อใหญ่นะฮะ
แยกเนาะ ใช่ไหมแยกอย่างนั้น
เนี่ยครับดูนะฮะลูกค้านะครับ
เราเห็นเขาเขียนนะ
ร้านเปิด ลูกค้ามารอเต็มแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นเลือดอะไรครับ
เลือดไก่จ้ะ
เป็นเลือดไก่นะฮะ
เยอะเนาะ
วันหนึ่งใช้เยอะไหมครับตัวเนี้ย
40 โล
ทำคลิปกินอย่างเดียวเลยเนาะทำ YouTube ของกินอย่างเดียวเลย
โอ้โหเฉพาะนี่ตัวนี้นะ40 กิโลถ้าเป็นตีนไก่แล้วครับ
วันละแค่7 โล
อ๋อ
7 กิโลนะฮะหมดแล้วหมดเลยนี่ฮะ นี่ฮะโอ้โหนะวันละ40 กิโลนะครับ ใช้เวลาตุ๋นนานไหมครับตัวนี้
ชั่วโมงกว่า
ประมาณชั่วโมงกว่าๆนะฮะ นี่ครับ
พี่ไปเงี้ย
ตัวที่พี่กำลังทำอยู่ตัวนี้เป็นอะไรครับพี่
พริกเผาสูตรทางร้านค่ะ
ครับผมจะเป็นต้มยำนะครับทุกคนนี่
325ครับ ครับ325ครับ เท่าไหร่ค่าของ
200
เอาแบงค์500มา อันนี้ไปเดี๋ยวไว้ทอนค่าแรงกับเจ๊เอา เออนั่นแหละเอาไว้ทอน ผม
นี่ฮะ เราก็จะใส่น้ำซุปนะครับ อันนี้เป็นต้มยำนะครับเขาก็จะปรุงให้แบบนี้เลยนะฮะก็จะเป็นมะนาวสด
100%
100% เลยนะครับทางร้านนี่นะฮะ นี่นะครับกระดูกหมูนี่คือตุ๋นประมาณชั่วโมงครึ่งนะฮะแล้วก็ตีนไก่นะครับ นี่น้ำซุปโอ้โหหม้อใหญ่มากนะฮะหมดแล้วหมดเลย
นี่
นี่เลยนะครับทุกคนนะ ทำ ขึ้นจากเตาใหม่ๆเลยนะครับ ตัวนี้ถ้าหมดมีเติมไหมครับพี่
มีครับเติม
มีใช่ไหมครับ ถ้าเป็นต่อโต๊ะต่อเตานี่คือเติมกี่ครั้งครับ
สองหม้อครับ
2 หม้อนะ
ครับผม
ส่วนมากเลยลูกค้าจะเอาแบบเป็นไส้รวมใช่ไหมครับรวมๆกันนะ
ถ้ามาเล็กๆก็จะเอาไส้รวม
ครับ
แล้วก็ พอลองทานรวมแล้วค่อยเลือกไส้
ครับนี่นะฮะมี6หน้าด้วยกันนะครับ นี่ไส้ข้าวโพดนะฮะ มาครับเดี๋ยวเรามากิน ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อนะฮะเจ้าเด็ดเจ้าดังที่จังหวัดชลบุรีนะครับผมสั่งมาก็จะเป็น น้ำต้มยำนะครับนี่น้ำซุปต้มยำนะครับ มาครับของเรามาแล้วนะครับนี่นะเป็นปากหม้อนะฮะ อันนี้คือมี6ไส้เลยนะครับทุกคน นี่เราจะเอาใส่ไปหมดเลยนะ
จะถึงอยู่แล้วไงก็อยากมา เลี้ยวตัดออกมานี่
เดี๋ยวผมตักน้ำซุปให้ดูครับ นี่ครับตีนไก่ครับ นี่เป็น
เพราะลายเก่าไม่ได้ใช้เลย
กระดูกหมูนะ นี่ที่เคี่ยวนะครับ ซุปถึง1 ชั่วโมงครึ่งเลยนะครับนี่ฮะ เดี๋ยวขออนุญาตชิมน้ำซุปก่อนนะครับไม่ต้องยังไม่ได้ปรุงนะครับ
792
น้ำซุปครับไม่ต้องปรุงก็อร่อยครับ ถ้าลูกค้าต้องการอยากจะปรุงก็จะมีพวก น้ำส้มนะ น้ำตาลนะครับพริกนะครับแล้วก็จะเป็นพริกไทยนะครับเดี๋ยวเราไม่ต้องปรุงครับกินเลยนะฮะ ครับ กระดูกหมูครับ อันนี้ก็จะเป็น ตัวเลือดไก่นะครับ
คือรสชาติแบบไม่ต้องปรุงก็คือเข้มข้นคือพอดีเลย
ใช่ครับคือ น้ำซุปเขาดีมากครับไม่ต้องปรุงก็อร่อยครับ ก็แล้วแต่ลูกค้าเลยนะครับต้องการรสชาติแบบไหนก็ปรุงใส่ได้เลย ครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นไส้ หน่อไม้ แป้งนุ่มๆแล้วก็ไส้หน่อไม้แบบ เคี้ยวนี่คือดังกรุบๆกรุบๆข้างในครับสดมากครับวัตถุดิบคือดีมาก ต้องขอสดน้ำเลย เยอะๆน้ำซุปอร่อย นี่ครับทุกคนดู มันชามใหญ่มากครับคือกระดูกนี่คือใหญ่ๆเลยนะฮะ กินคนเดียวนี่แทบจะไม่หมดเลยนะครับโอ้โหครับอิ่มเลยครับวันนี้ครับผม อร่อยเด็ดมากครับร้านนี้นะฮะก๋วยเตี๋ยวปากหม้อนะฮะชลบุรีนะครับ ก็ อย่าลืมนะครับแวะมาอุดหนุนได้เลยนะครับผมนี่นะครับก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวปากหม้อนะอรสานะ
ครับผม
ที่จังหวัดชลบุรีนะครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่เบลมากๆเลยนะครับพี่
ครับ
ก็มีอะไรจะฝากร้านนะฮะ
ก็ฝากร้านนะครับอรสาเตี๋ยวปากหม้อชลบุรีหน้าวัดเนินสุทธาวาสถ้าใครมาไม่ถูกก็เบอร์โทร 0987926141 แล้วก็อีกเบอร์หนึ่ง 064 712 5835 ร้านเปิด 3 โมงถึง 2 ทุ่มครึ่ง จนกว่าของจะหมดนะครับ
ครับผมทางร้านมีรับออกงานอีเวนต์อะไรไหมครับพี่
มีออกงานนอกสถานที่ครับ
ครับเบอร์โทรก็โทรมาติดต่อทางร้านได้เลย
ใช่ครับหรือก็ติดตามในเพจ Facebook อรสาก๋วยเตี๋ยวปากหม้อชลบุรี
ครับผม
ครับผม
ครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่มากๆเลยนะครับ
ครับ ขอบคุณครับครับผม
ขอบคุณนะครับผม ก็ อย่าลืมนะแวะมาอุดหนุนได้เลยนะครับใครที่มาถูกก็ตั้ง GPS มาอย่างที่พี่เขาบอกนะอยู่หน้าวัดเนินนะอยู่ติดกับถนนสุขุมวิท
ใช่ ขาเข้ากรุงเทพ
ในตัวเมืองจังหวัดชลบุรีเลยนะครับทุกคนนะฮะคลิปนี้ผมต้องขอบคุณนะฮะสำหรับการติดตามแล้วก็รับชมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ตลอนถ่ายคลิปด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม
ครับ ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ครับ